นั่นครับมาแล้วครับ โอ๊ตบาลาเลียนเปเปอร์มูลหลอด
User joined your channel.
โอ้โหไอ้ Moonblade Dance เลยทีเดียวครับ
มันชุดเมื่อคืนนี่หว่า
โอ้ยังเป็นเปเปอร์ที่ได้เปรียบอยู่ครับตอนนี้ อีคลิปไม่โดนครับเกาะก็ว่าวครับตอนนี้ บาบาเลียนครับเสียเปรียบมากครับถ้าตอนนี้เรื่องความไวครับเพราะ skill ของบาบาเลียนอีก จะใช้เสียเวลานานมาก ไวจริงๆครับ ตีลังกาเป็นว่าเล่นเลยครับ <laughs> ท้ามูลสแลชเต็มหน้าเลยครับ ปั่นแล้วครับ โอ้โหโดนระเบิดครับ ใช่ครับ ตอนนี้เป็นมูลหลอดที่ได้เปรียบอยู่ครับ เล่นอย่างกับกาเดียเตอร์เลยครับมูลหลอดตัวนี้ Iron Skin ครับ เหมือไม่ตามครับมี Iron Skin แล้วไม่ตาม Moonblade Dance นะครับพอ Iron Skin หมดอุ้ยหลบทันอีกครับ เอาแล้วครับ ulti โดนปั่นหน้าสั่นเลยครับ ปั่นแห้งครับปั่นแห้งครับ โอ้โดนอีกครับดูไว้ combo เดียวตายไหมครับเวียง Cycle Swing โอ้โหเรียบร้อยครับเกมพลิกทันทีครับ
โอ้เกมพีค โอ้ เกมพีค
กลายเป็นบาบาเลียนที่ อาศัยจังหวะ ulti แล้วใช้ skill หนักๆใส่ 2-3 skill มูลหลอดครับสิ้นชีพครับ มูลหลอดบอกกู skill ไปตั้งหลาย skill ครับไม่ตายสักที
โอเคเหรอ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเขาเล่นยัง
เอาแล้วครับ ก็ยังคง มูลหลอดเหมือนเดิมครับที่ยัง ต่อ combo ได้ดีครับตอนนี้ โอ้โหเมอร์นี่ กว่าจะใช้ท่าแต่ละท่าได้นี่ มูลหลอดฟันแทบไม่ให้
อ๋อไม่เว้ย
โอ้โหได้หายใจกันเลยครับ โอ้โหเอาละครับปั่น SA สูงมากครับแม้แต่พายุเอาไม่อยู่ แต่ก็ยังวิ่งกลับไปโดนพายุอีกทีหนึ่งครับบล็อกครับ โอ้โหได้ครับแต่กระดูกหักครับโอ้โหลบบัฟอีกครับโอ้สุดยอดครับ
อ๋อ อ่ะรีลีฟ
ท้ามูลสแลนไม่โดนครับต่อด้วยมูเบดแดนครับโอ้โหโดนลิงบอมเข้าไปครับลอยกลางอากาศเลย เอาแล้วครับเมอร์ได้ต่อ combo อีกแล้ว ระเบิด
สเตฟานมาแล้วใช่ไหม
ครบครับมาแล้วมา แล้ว
User joined your channel.
ป่าป่าป่าเดี๋ยวแป๊บนึง
พร้อมยังฟิวพร้อมยัง
ซิวพร้อมแล้วค่ะ งั้น
โอเค
บูมที่ออกก่อนนะ
เอาครับเปเปอร์แจกให้โอเคภาคต่อเลย
เดี๋ยวแถมอีก
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายคู่สเตฟานก่อน
บูมลงไปที่คนดูหรือออกไปก่อนก็ได้ครับ453ครับ
โดน combo เดิมๆนะครับเปอร์อ้าวแต่คราวนี้รอดจากพายุ ได้ข่าวว่ามันเอามาตาเปเปอร์
453
ปั่นปั่นอะเมอร์ปั่นปั่น
บอกแม็กบอกแม็ก
แบงค์บอกแบงค์ตีดอทอยู่ครับ
เนี่ยแบงค์อยู่แบงค์
เอาเหรอ
มาให้กำลังใจ
บินเลยจ้า
53
แบงค์
ไม่ต้องมาพากได้ไหมเดี๋ยวเสียสมาธิที่จะด่า
ฮะ
ย้ายก็ได้ทางนั้นย้ายซิลไปดิ
User left your channel.
โอเคโอเค เดี๋ยว พี่กับแบงค์ก็ย้ายด้วยกันเพราะแบงค์จะเป็นคนถ่ายใช่ไหมเอ้ยเป็นคนพากใช่ป่ะหรือพี่ถ่าย
เอาภาคไม่เนี่ยพี่อยู่ให้เปอร์ภาคเถอะเปอร์ถ่าย
เปอร์มัน
เปอร์แข่งอยู่
งั้นขอ3 นาทีพี่ออกซิ่วได้3 นาที
แบงค์จะถ่ายป่ะหรือพี่ได้พากเอง
ก็ได้
เล่นดอทอยู่ไหมอ่ะ
เอาเล่นหน่อย
อินฟรีเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทดับเบิล
ลุงเขาเล่นตัวอะไรอ่ะ
เนาะมันดูเฉย
ห้อง453
เขาจะรอใช้ skill หนัก จำรู้ละ จริง
ฝ่ายมือเขาก็จะเก็บอิวหนักๆไว้ใช้ทีเดียว ตายเลย
ใครถ่าย
อายุเข้ามาละ
เพราะคนถ่ายแม่งพากไม่ได้พากเสียงไม่เข้า
มันมีวิธีก็คือถ่ายเองครับพี่ทำได้ ก็คือเข้า TS 2 ครั้ง
ฮะเข้าแล้ว
ตัวรอ
เข้าเรียนสองครั้งอ๋อ
เข้า TS 2 ครั้งแล้วก็ ไอที่ พูดอ่ะคือแล้วก็ถอดไอ้นั่นอ่ะถอดลำโพงออกแล้วก็พูดคนเดียวเลย
อ้าวหลอดครับอีไข่แตก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ กำลังเข้า
ผู้คิริจะได้แจกกาชาใครไหมเนี่ย
ผมถ่ายให้
ตอนนี้รายชื่อผู้ที่ได้กล่องกาชานะครับ มีต้นไม้ปลายแล้วก็หมวยแล้วนะครับ
โอ้โห งานเข้าซิลแล้วครับ ไอ้ฟ้าต่อคอมโบแล้ว อู้ฮอลลี่ชิดโดนครับงานถามแล้วครับ
ๆ
ห้องไหนนะพี่
453ครับ อาร์ตเดิมครับ
นี่มันปีศาจชัด
โอ้โห อันติครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ แมตช์แรกครับสเตฟานชนะไปก่อน ได้ครับ
ตอนแล้วพี่มาเข้าโค
ๆเอ้ยแล้วไอ้ที่เขาโดดเตะนี่เตะยังไงเนี่ย
กระโดดเตะอะไรอ่ะ
ไม่แก้เห็นบ้าง
ห้องไหนนะพี่ห้องไหน
453 453
โดดอ๋อบูมอัพน้อยไงอุ๊บบูมอัพน้อยบูมอัพแค่หนึ่ง
เข้าร่วมชมยังไงพี่
กดเข้าชมอะครับคำว่าเข้าชม หรือไม่ก็
ผู้ชมเหรอ คำว่าเริ่มเกมอ่ะ
เปเปอร์นะ
ไม่รวมหมดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยท่าเมื่อกี้
มาพี่กั๊กย้ายไปอยู่ห้องเดียว
User left your channel. User left your channel.
หักกระดูกแล้วแบบเจ็บมาก รีลีฟช้าไปอ่ะ skill ก่อน
เห็นกระโดดเตะบ้างผม กดยังไง
เป็นลูกม่วงๆนะ
ใช่ใช่
เออนั่นแหละอัพเวล6
อัพอะไรเลเวล6
ของครั้งแรกอะที่ กดแดดแล้วก็กดคลิกอะ คลิกซ้ายคลิกขวา เวล6มันจะต่อ combo
อ๋อ ไงผมก็คงไม่ได้ใช้ เพราะว่าต้องอัพไอ้นี่อย่างเดียวอึด
จะได้เห็นสเตฟานใช้ เฮ้ยขัดได้อ่ะ
เออ
โหดมาก
ใช้ยากมูลเตะเหรอ
อุ้ยสโลนี่ว่ะติดหนึ่ง
โดนสตอมนะ กดอะไรเข้าไปวะสตอมมะ
สตอม มาแล้ว
อ่ะสวย ดูสินะ มีคู่ไหนแบบได้กินขี้หรือกินอะไรเงี้ย
พี่ซิ่วเหลือสองเปอร์อะ
อืม
สตอม3วิ เฮ้ย เมื่อได้ใช้เกมนี้
สวยว่ะ
พาเข้ามาในมุมนี้
เฮ้ยไม่ขาดอีกแล้วอ่ะ
ไม่โดนนะ
เออเมื่อกี้แม่งเอาท่า skill ไว้หนึ่งขัด
อีกเขาจะมานะระวัง
ช็อกว่ะ
แล้วก็รอนตีเนาะ
หนอกพี่เหลือที่ไปเยอะเลย นะสนองหน่อย
อวตาร
ค่าปาระเบิด SA สูงมาก
อืม ช็อกว่ะ
เกือบ
จะโหลด
อุ้ย สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวจะทำอะไรกัน
เขากำลังบอกรักกัน อีกคนหนึ่งรักอีกคนหนึ่ง
รอ Iron Skin หมดแล้วเขาค่อยมาใช่ไหมเนี่ย ไม่เข้าใจอ่ะ
กดแล้วมากินแล้วไม่บวก
สีว่ะ เนี่ยแคปตัน แล้วสี่เปอร์โอ้โหงัด เขาเริ่มเล่นรอ skill ละ
อืมใช่วิ่งรออยู่
ดูออกเลย จะโดนรถเกาะ ติดออกนะ เปอร์
ช็อกว่ะ
โอ้เปลี่ยนละ เขาจะหนีทำไมแล้วมันใจเบียร์รถสกิน
อืม
เพิ่งเคยเห็น
กินแล้ววิ่งก็งง
เคยสู้กับเฮียแบงค์อะ ไม่อย่างนี้นะเฮียแบงค์แบบเปิดแล้วสกินแม่งบวกเลยนะ
ให้เขาวิ่งรอแล้วมากินแล้ววิ่งไล่ไป
โกง เออทำไม่ตาย
เอ้าทีสามเลยเหรอเนี่ย30
ว้ายังโดนครับ
โอ้สวย ช็อกว่ะ มันไม่น่าหนีตอนมันไม่น่าหนีตอนเนี่ยน่าใช้แอเรียตอนเขาหมดแล้วอ่ะ โดนส่วนที่โคตรเจ็บอ่ะ